ดูง่าย
หยิบมาปุ๊บนี่บางขุนพรหมปี2500เลยครับ
ใช่ ปุกเก่าด้วย
แต่กุปี2500กูเนี่ย นี่ไง
เอาอีกเอาอีก
ใจเย็นก่อนแบงค์เอ้ยปู่เผือกไม่ได้มีองค์เดียว
ครับ
เอาไป2 องค์เลยนี่หลังปั๊มยันปู่เผือก ให้หมดอ่ะถุงนี้เอา 7,500
ถุงนี้เอา 7,500 ปกบินก็สุดยอดมีแบ่งไหมครับปกบิน
ไม่ โถต้องหาเลยของเก็บของผม
วันนี้พูด พีเฉลิมไทย จุดขึ้นแล้วนะครับ
มีอะไรบ้าง พ่อเกี้ยงเขาใหญ่พ่อสุด ปูหลิวพ่อลี
โอ้
เหรียญพ่อลีวัดอโศการาม นี่ เหรียญปูหลิว เหรียญพ่อสุดวัดกาหลงพ่อเกี้ยงเขาใหญ่ สมเด็จ ที่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน นี่ เนื้อแบบนี้มันว่าที่ไหน ยังไม่แกะดูเนื้อแบบนี้ว่าที่ไหน
ป่วย
พ่อกวย
ผงน้ำมัน
นี่ฮะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน โอ้โห ไม่ต้องไปเถียงกับใครเลย
พ่อกลวยพ่อกลวยเนื้อนี้พ่อกลวย แน่ๆ สมเด็จผงน้ำมันพ่อกลวย สมเด็จพ่อกลวยพิมพ์นักเลงโต ชัดเจนเลยครับ
<laughs>
โอ้โห
เอ้านี่มานะครับ
พี่ชาบอกพ่อกลวยโซนน้ำมัน
อ้าว นะครับ นี่ชุดนี้เปิดมาแล้วผมแบ่งเพราะกลวย แบบนี้เก๊หรือแท้ ทำมาจากเอียงปิด 3,500 ได้ไหม
พี่ผอ
พอสุดกำลังมา กระท่านก็ดังมานานเนี่ยครับพอสุด พอลี แล้วเพื่อนๆเห็นไหม เหรียญพ่อลีบล็อกเนี้ย ที่เราเจอกัน เจอแต่สภาพที่ถูกแขวนใช้แล้ว แปลกไหมทำไมเหรียญบล็อกเนี้ย ใช้แทบทุกเหรียญเลย
ก็แปลกสิ
พระเนี่ยถ้าไม่รับจากวัดอ่ะ หรือไม่รับจากหลวงพ่อใครจะแขวนเอา
แท้แท้ครับแบบนี้แท้ชัดเจนแท้เลย
และเห็นป่ะเฟสแผนเฟสตามขาดจะรู้ว่าเราเจอแต่แบบ ถูกแขวนใช้แล้วทั้งนั้น
แท้แน่นอนคนสมัยก่อนเขาต้องรับจากมือหลวงพ่อแน่นอน ได้ข่าวว่าจะเจอคนแกะบล็อกใช้พระสุดไหมครับ
ยังก็จะเข้าไปหาท่านอยู่ นี่
แท้เลย
ดูแกะบล็อกสด รอยต่อยัน เห็นไหม แกะรัศมี นี่ทะลุเข้ามาในเส้นวงนี่เป็นเม็ดเม็ดเม็ดเนี่ยไหมเนี่ยเหมือนล้อเกวียนเนี่ย เขียนป่ะแล้วเหรียญบล็อกเนี้ยเป็นเหรียญที่เจอเนี่ยแขวนใช้แท้ทั้งหมดด้วยเอา
ใช่
แน่นอน นะครับนี่คือเหรียญพ่อลีที่ผมบอกเสมอว่า03ตรงปีเพราะงานของเหรียญแบบนี้คืองานพระปี03แล้วข้างในเนี่ยเหมือนกับเหรียญปี2500หลวงพ่อด้วย เหมือนเหรียญธรรมจักรปี2500นี่
อาจารย์บอกดูเก้าเป็นตำหนิมาเองอัตโนมัติ
ใช่นี่แล้วบอกว่าบล็อกเนี้ยนะเพื่อนๆดูเป็นบล็อกที่ผมเจอเมื่อไหร่ก็เป็นเหรียญถูกแขวนใช้
ใช่
เจอเมื่อไหร่ก็เป็นเหรียญถูกแขวนใช้สวยเนี่ยเจอยังไม่ถึง20เหรียญเลย
แบ่งเลยครับ 3,800 ได้ไหม เหรียญนี้
เอาง่ายๆนะอีกบล็อกหนึ่งคุณสภาพที่คุณต้องโดนเท่าไหร่ 40,000 สวยๆเขาบอกเป็นแสนนี่ปี03ตรงปี
ใช่ โอ้โห
เหรียญนี้ใครเอา 4,000
เหรียญนี้ใครรับเอา 4,000 ครับ
เหรียญบล็อกนี้คือเหรียญตรงปี03และเห็นไหมยิ่งนานวันคุณจะเห็นเลยว่าเหรียญบล็อกนี้เจอแต่เหรียญที่คนแขวนใช้ 3,800ได้ไหมเอา 4,000
ปิดกันเพียบเลยปิด 4,000 เอา สามเหรียญแล้วพี่ ปิดกันมา5 คนเลย
ได้เหรียญเดียว
ได้เหรียญเดียวนะพี่นะ พี่วิบูลย์ปิดคนแรกนะครับ 4,000
นี่แหละครับเห็นไหมฮะ
พอกลวยเท่าไหร่พี่
พอกลวยผมน้ำมัน
โอ้โหสวย
พิมพ์นักเลงโตใช่ไหม เขาเล่นกันเท่าไหร่ผมนี่ก็ลาออกจากพ่อกลวยมานานแล้วแต่อันนี้ประกันแท้ให้ เอา 4,000 พอ เอา 4,000 พอ ประกันแท้ตลอดชีพอยู่แล้วที่หยิบมานี่แท้ตาเปล่าเลย
ปิด 4,000 พี่ธรรมนูญบุตรดี
แขวนพ่อกลวยเนี่ยครับ ก็ พิมพ์แม่ธรณีเขาบอกองค์เป็นล้านใช่ไหม
ใช่
ผงเดียวกัน
ในสายเป็นหมื่น
ก็
สบายแล้วพี่
อยู่ที่ทุนน่ะถ้าทุนถูกผมก็แบ่งให้ได้หมด
พี่ชาติชัยไม่ทันพี่กำพลไม่ทันนะครับพอสุดเท่าไหร่ครับพี่
พอสุด อันเนี้ยเป็นบล็อกที่ผมอยากจะบอกเลยนะอันเนี้ยบล็อกปากมีเนื้อเกิน นี่คือต้องบล็อกปั๊มทีหลังแล้ว เห็นป่ะแล้วบล็อกหลังสุดเลยคือเสือเนี่ยปากมีเส้นแตก พระที่ใช้บล็อกเดิมปั๊มเรื่อยๆคือบล็อกวัดนะครับ ถ้าบล็อกที่มีเจ้าภาพอะปั๊มครั้งเดียวแล้วพอแล้วหยุดถ้าปั๊มเรื่อยๆคือบล็อกวัด
เด่นแท้
นี่ อันนี้ขอเก็บไว้เทียบลำดับ ปูหลิว
โอ้โห
นี่เหรียญยอดนิยมของปูหลิว
ใช่พวกกระสับเลยพี่
โภคทรัพย์ เหรียญโภคทรัพย์ปูหลิว เหรียญนี้นิยมก่อนหลายๆเหรียญ
นิยมก่อนพี่
เหรียญโภคทรัพย์ปูหลิวเอา1,000
ผมยังติดกระเป๋าอยู่เลยด้วย
ไอ้จำแบงค์ติดกระเป๋าอยู่เลย เอา1,000โภคทรัพย์ปูหลิว
โอ้โห ถูกมากครับปี30นะพี่ <laughs> ปีลึกด้วย
ปี30ออกก่อนหลายๆเหรียญ ผมนี่ เล่นหลวงปู่หลิวสายปู่หลิวเลยนะ ที่ผมแบ่งให้เนี่ยเพราะอะไรให้ราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดด้วย มา
ปิด 1,000
ผมบอกเลยโภคทรัพย์ปู่หลิวแพงนะไม่ได้ถูกนะ
ใช่โอ้โห
39,000 39,000เอา40,000
ชุดนี้ 40,000 ครับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วย 40,000
อ่ะไปดูกัน
ในถุงนี้มีคะแนนวัดประสาทด้วยครับโอ้โหพี่เขาเห็น เขาตะเข้าพี่วง โอ้โหคิดถึงพี่ทวีจังเลยครับวันนี้ พี่ทวี
เนื้อเป็นไง
โอ้
อร่อยห่อไหม
อร่อยพี่
เอาสเตย์คีนมา
สเตย์คีน
นี่พระที่มีฝุ่นนะผมบอกเลย นี่บางคนอยากรู้ว่าพระ ผงล้างด้วยอะไรดี สเตย์คีนใช้ได้ดีเลยทีเดียวเชียว อันนี้40,000หมด limit ไปก่อนนะ โอ้ตาแผ่นดินเก็บก่อนของชอบ แอดมินเก็บตาแผ่นดินให้พี่ด้วย
ปิด 40,000
เดี๋ยวตาแผ่นดินกลับมา
พี่ธรรมนูญพูดดี
ถ้าพี่ธรรมนูญปิดแล้วผม จะเอาออกได้ยังไงอ่ะ อันนี้ปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว25 ศตวรรษ
ปิดมาหลอนแรงมาก โอ้สวยเลยพี่
สวย
เนื้อพี่กุลด้วย เดี๋ยวนี้เขาแยกทุกเนื้อเลยนะ แยกเป็น10เนื้อ ดูในกลุ่มโหเคลื่อนไหวเร็วมาก โอ้ อันนี้ก็
25 ศตวรรษ
สวย
นะครับอันนี้ คะแนนตามแผ่นดิน2 องค์เลย ได้อะไรอีกอาจารย์ฟั่น
อาจารย์ฟันด้วย
นี่วันละครั้งนะ หมึกแดงน่าจะ108 ปี
พิมพ์ไหน อ๋อชัดเจน เนี่ยอยู่ในกลุ่มเลยนี่
นะครับ
สวัสดีครับพี่พรุ่งนี้แชร์ไปหานะ
หา
พรุ่งนี้แชร์ไปหานะ
กล้องหายไปแล้ว
กล้องหายไปแล้วครับแจ
เฮ้ยแบงค์ สมเด็จเนื้อโหดดีจังเลยอะแบบเนี้ย ถ่ายรูปไว้พี่ที เนี่ยเป็นที่โซนปูภู
อกโอ้โหอกนี้ชัดเลยนะ เข้าใจง่ายเลยนะปูในบ้านวัดอินเนี่ย
อันนี้พ่อนอไว้กลางท่าเรือ
พ่อนอวัดกลางท่าเรือด้วย
วก สมเด็จหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือ
โอ้
ปี14
คลาสสิกมาก
แม่
จานนอนี่เก่ง
อะเข้าฮอตแล้วพี่ เข้าฮอตแล้วแน่นอน เป็นที่แน่นอน
โอ้ ทำไมเมื่อกี้ยกถุงไม่เห็นองค์
ยกถูกไม่เห็นที่ไหน
เมื่อกี้ยกโอ้บางขุนพรหมดิพี่
บางขุนพรหม
ดู
อาจารย์แบงค์นี่สมเด็จนี่คือ
โอ้โห ดูง่าย
หยิบมาปุ๊บนี่บางขุนพรหมปี2500เลยครับ
ใช่ ปูเก่าด้วย
แต่กุปี2500กูเนี่ย
โอ้ครับปูคลาสสิกมาก ถึงเลยครับฐานคู่ บางคนเขาก็เรียกฐานคู่บางคนก็เรียกสังกติ
ใช่เพราะว่าเอกลักษณ์พิมพ์
อ๋อ ชัดเจนครับท่วมเลย
เอามามีอะไรอีก เดี๋ยวไปดูกัน
อ๋อปิดไปแล้วครับชุดนี้พี่เขาถามว่าเพื่อเท่าไหร่องค์นี้เท่าไหร่โอ้โหคนถามราคากันเพียบเลยพี่
เดี๋ยวอาจารย์ฟั่น
ยินดีด้วยครับพ่อแดงมีให้ชมไหมครับวันนี้
นี่
แบ่งปันไปแล้วเมื่อกี้พ่อแดงมีไหมครับพี่วัน นี่
พ่อแดง
โอ้กดโอเคมาแสดงว่า
ดูเนื้อสมเด็จชุดนี้ดิครับ
กดมา8โอเคเลยพี่ธรรมนูญ
ดูเนื้อดิ
โอ้สะใจจริงๆชุดนี้ โอ้
เนี่ยพระสมเด็จก่อนปี2500นะตีไปเลยว่าองค์ละ10,000 กว่าบาทเนี่ยมีคนซื้อแน่นอนคือสมเด็จที่แท้ สมเด็จโต มรณภาพ
อืม
ไปแล้วหลังจากนั้นยังมีพุทธบาทปิลันยังมีปู่ภูยังมีท่านช่วงยังมีปู่นาคยังมีปู่หินยังมีพระพุทธโฆษาจารย์ยังมีพระครูละมูล ยังมีปู่คำอมรินทร์ แล้วสมเด็จก่อนปี2500เนี่ยดีกว่าปี1500ปีไหม
ดีกว่าพี่
เราถูกตัดออกจากสารบบว่าสมเด็จโตแล้วกระโดดได้15เลย
อืมนั่นแหละ
แต่ตอนเนี้ย รู้แล้วเรามีคนบอกแล้วว่ายังมีในบาทวัดอิน
อืมนั่น
ยังมีในหลายๆกู้ซึ่งดูยังไงล่ะ เมื่อก่อนจับต้นชนปลายไม่ถูกพอบอกให้ดูที่ความเก่า
รู้เรื่องเลย
กลายเป็นตอนนี้คนมาหาเก็บพระสมเด็จก่อนปี2500ราคาตามใจชอบ
อืม สบาย
ซึ่งถูกกว่า
อืม
100ปี15โอพิธรรมนูญชุดนี้อร่อยหอกปู่นาคตะกรุด3ดอกองค์เป็นหมื่น สมัยก่อนเล่นปู่นาคก็เล่นฝังตะกรุด ตอนนี้ไม่จำเป็นครับฝังตะกรุดก็ดีไปแต่เก่ากว่ารุ่นฝังตะกรุดอ่ะก็คือ85ก็แพง หลังตาแผ่นดินเกตทะลุซุ้ม โอ้โห สังกระจาย85นี่คือพระ ที่ถ้าถามว่า พระวัดระฆังรุ่นไหนที่ใช้แทนสมเด็จโตได้
อืม
เป็นรุ่นเดียวที่เอาผงที่สมเด็จโตท่านเสกไว้มาทำครับ
ใช่ใช่อันนี้เลย85
85ทำไมเนื้อจึงเหมือนบางขุนพรหม
อืม
ทำไมเนื้อจึงเหมือนกูวัดเงินของเตย
อ่า
ก็คือเขาเอาผงที่สมเด็จโตท่านเสกไว้มาทำไง
อ๋อมีความ
รุ่นอื่น
อ่า
เอาเศษของพระแตกหัก แต่รุ่นเนี้ยคือเอาผงที่สมเด็จโตท่านเสกไว้
อืม
มาทำเป็นพระ มีความจำเป็นอะไรถึงเอาของสมเด็จโตที่ล้ำค่าแบบนี้มาทำ สงครามอินโดจีนปี2485ทุกวัดต้องเอาของวิเศษที่สุดมาทำให้ทหารให้ชาวบ้าน นี่เห็นป่ะแล้ว85หลังจะเป็นยังไง หลังจะเป็นลายกระดานกด โอ้พี่ธรรมนูญกดโอเคมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย นะครับ
กดให้8โอเคเลย
8โอเค นี่ไง
เอาอีกเอาอีก
ใจเย็นก่อนแบงค์เอ้ย
ครับ
ปู่เผือกไม่ได้มีองค์เดียว
อือหือ
เอาไป2องค์เลยนี่หลังปั๊มยันปู่เผือก
โอ้โหจ้าจริง โอ้อันนี้ชัดเจนพิมพ์นี้
ฮะ ไม่ชัดเจนยังไงก็หลังปั๊มยันปู่เผือกเนี่ย
ยันมหาราชใช่ไหมพี่
ยันมหาราช
สุดปังชุดต่อไปลุ้น
อย่าเพิ่งไปชุดต่อไปเลย เนี่ยพระปู่เผือกวัดกิ่งแก้วมาแล้วผมจะบอกให้ แต่แบบนี้ปี95 96
อืม
แบบนี้ ยุคต้นยุคเดียวกับขุดสะ
จุด96จุด96ก็มี
นี่อันนี้ยุคก่อนปี2596ปลายๆใครกดยิ้มให้ผม
อืม
เซียนดังแห่งราชบุรี ใครเซียนดังราชบุรี
พี่โก้
อากงบ้านโป่งนี่ เขาบอกเซียนดังราชบุรีนี่เขารู้กันเลยนะ
ถ้าไม่ใช่พี่ก็ต้องพี่โก้ไง
ถ้าไม่ใช่พี่ก็ต้องพี่โก้ง
ใช่
แล้วผมบอกอะไรให้นะ พระนะ ถ้าเก่านะ เนี่ยแล้วคุณล้างคราบกูออกแล้วเดี๋ยวคุณดูนะพร้อมจะดูหรือยัง ถ้าล้างพระเขาเก่าแล้วอะพอเขามาโดนน้ำมันนะ โอ้โห
กรี๊ดเลย
จริง
จริงพี่
พระใหม่ ล้างไปแล้วจะไม่มีทางเป็นแบบนี้ คุณดูนะสเตคีนถ้าเอาฝุ่นออก อยากจะบอกซื้อขุดสระองค์เป็นล้าน เนื้อเดียวกัน ใช่ไหม ซื้อขุดสระองค์เป็นล้านเนื้อเดียวกันใช่ไหม
เนื้อเดียวกันพี่ เป๊ะเลยเนื้อนี้เลย แทงแทงพี่ธรรมนูญบอก ขอบคุณ <laughs> แทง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  <laughs> พิมพ์แทงแล้วก็พิมพ์ เขาเรียกว่าตัวอะไรอะ
แทงยู
พยาอะไร มายมกมายมก ภาษาอังกฤษปนภาษาไทยพี่
แทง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 แปลว่าขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณ
ก็หลายครั้งไงขอบคุณหลายๆ
ชุดต่อไปลุ้นทุกชุดเพลินเลยครับชุดนี้โอ้โหเราเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยพี่
ยิ่งแห้งยิ่งสวยเห็นปะ
ใช่
เห็นไหมเนื้อเดียวกับขุดสาไหม
เนื้อเดียวกันเลย ชัดเจนครับสเตย์คลีนล้างสมเด็จดีไหมครับดีครับ
ก็เห็นอยู่เนี้ยนะ
อยากจะเล่าอีก
ก็เห็นอยู่เนี้ยนะ โอ้โห เฮ้ยยังไม่หมดนะ นี่ ของพี่ธรรมนูญหมดเลยชุดนี้โหใครที่เก็บพระสมเด็จก่อนปี2500ได้ตอนนี้นะดีใจด้วยแพ็คดีๆลูก
ชุดนี้ ปิดไปแล้วครับพี่ชุดนี้ปิดไปแล้ว
ปิดไปแล้วครับ
คนตามเพียบเลย
คนถามเพียบความสุขคือเวลาเรา เช่าพระอะไรไปแล้วมีคนมาถามอยากได้ต่อ เนี่ยมันคือความสุข